ได้พญาแหลมไปลงทุ่งลงทาอยู่เดี๋ยวเบิ่ง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ก็ไปใส่กบใส่เขียด
เมื่อนี้โอกาสดีพ่อยุทธเล่า
บ่ได้บ่ได้
มาเยี่ยมยามถามข่าว พ่อยุทธหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะแม่ติงไปจังไดมาจังไดค่ะ
คือทอด
คิดฮอดมาเล่นซื่อๆน่ะแม่นุ้ยเอ้ย
คือทอด ขี่รถมาแล้วก็มายามกันขี่แล้วก็สิขี่วนกลับไปเนี่ยก็สิกลับไปนอนเฮียนพอได้นอนหลับ
บ่แม่นคนบ่เคยอยู่บ้านบ่น้อ
แม่นคนบ่เคยอยู่หรอกคนหวยเป็นคนหวยพี่น้อง
ไปอยู่
นั่นมื้อนอนค่ำเนาะพ่อเนาะ
เคยอยู่ แม่น
ถ้าเป็นตาได้
มาฮอดแล้วก็สิมายามสองเท่าแล้วก็สิเลยไปยามลูกยามเต้าไปหันก็สิซองเฮียนซองซ้ายก็สิแวะไปเบิ่งรถ
เออ เป็นจังไดหากินจังไดอยู่จังได
นอนกันอยู่หั่นแหละครับเฝ้ากันอยู่เฮียนแหละ
ใคร ใครอยู่ผู้มีบ้านมีซอง
ก็เอาก็สิคือกันนี่ล่ะ นอนเบิ่ง
บ่ บ้านเจ้าของแท้ๆเนาะได้อยู่กับผู้ถอกผู้เฒ่าเนาะ
ที่วทีวี ยืนหอดเด็กน้อยอยู่หอดกับหมูกับหมา
เออ
เมื่อก่อนเนี่ยเขาเบียร์หมาพักกันไห้น้ำหมาว่าซั่น
เอา บ่แม่นเขาสิว่างญ้อนหยัง
มันเปิดคืน
หมาหน่อยเด้
ฮะ
หมาน้อย
หมาหน่อยเด้ยี่หนุ่ย
เอา
ไปกินหยัง
จักว่าพอมันก็หยอกกันอยู่สิล่ะหยอก
มันก็ไปเล่น จักมันไปจังใดบ่พ่อ
หยอกไปหยอกมาแล้วจังไดจังงั้น แล่นไปว่าท่านพอ5 นาทีแม่กลับมาแม่
โอ้ยมาสร้างใจดำอำมหิตแท้
เรียนขึ้นมาหากะขวางจะไป
น้ำลายฟูมปาก น้ำลายฟูมปากออก สั่นดืดๆๆเข้า
เหยียบ เหยียบ
โอ้
เออ
จักว่าได้ไข่ได้อัน
น้ำส้ม
น้ำ
อืม
ว่ามันไข่เหมือนจักกัดแผงนึงนี่ล่ะ
เออ
เทิงน้ำส้มเทิงน้ำบักนาวกอก
ย่านแต่มันมาขึ้น
ตาย
เอาหมาน้อยมันสิไปเฮ็ดหยังของเขาอยู่บ่
มันก็สิไปมึนซื่อๆนี่ล่ะยายหนุ่ย
จาก มึน
ฮ้องบ่
ใจ
มันฮ้องหนวกหูเขาบ่รึมันหยอก
บ่
บ่เด้มันก็หยอกกันนั่นดีๆล่ะบัดนี้ตายมิดจัดพุ่นแล้ว
กัน เพิ่นบ่ได้ตั้งใจหมาน้อยดอกมั้งเพิ่นสิว่าหมาใหญ่ล่ะบัดหมาน้อยมันไป
มันจังใดบ่แม่นน้อยเพราะว่าหมาตัวนี้มันคันปกติแล้วคันวางไว้มันบ่กินเด้
เออ
คันบ่ป้อนมันบ่กินเด้
เอา มาสร้างว่าแท้
แล้วมันไปนำกันก็สิได้ให้นั่น มันสิมีหมาน้อยตัวนึงเฮียนข้างกันจังซั่นล่ะ
อา
ยามมื้อเช้ามันสิมาหากันคือจังคนเฮานี่แหม
จ้ะ
อืม
มาฮอดแล้วก็สิมาหยอกกันหยอกแล้วก็เรียนไปนำกัน
อืม
ไปทันโดนเติบกลับขึ้นมา ฮ้องบอกหมาเบิ่งหมาตัวนั้นหมาตัวนั้นว่าเป็นหยัง
เนี่ย
ตัวนี้กลับมามันน้ำลายฟูมปากออก
เป็นตาหมาเจ้าของ
เป็นตาหมาอยู่ของ
โอ้ย
ตายมิดจัดพุ่นแล้ว
อืม
โอ
มาเล่นซื่อๆนี่ล่ะละ
้
พากันไห้นะมาสั่นทั้งคัน คันกันขึ้น จับขาสั่นทั้งลูบอีหยังออกว่ามักขันใจกึกกึกขึ้นมา
อืม เซาไปบัดนี้
เศร้าแล้วพาไปหาหมอเมื่อ2,000
โอ้ ดีแล้วดีแล้ว
ให้น้ำเกลือมือหนึ่ง
นี่ล่ะอันคนบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านแม่นุ่ย ลูกสาว เลาได้ผัวตำรวจเลาบัดบ่มีลูกเนาะ ขนแต่หมามาให้แม่เลี้ยง หมาบัดเป็นมะเร็งบัดนี้
เอา ปัวหมาติบ่
เพิ่นว่าปัว เพิ่นว่าอัน คนบ่เคยคนไปรักษาบ่เคยเสียเงินจักเที่ยไปปัวหมาเที่ยละ5,000เที่ยละหมื่น
แม่นครับ
โอ้ยกันฮอดปานนั้นก็ปล่อยเท่านั้นเนาะจังเฮาเนาะบ่มีเงิน
สิไปปล่อยปานนั้น
เพราะว่าถ้าได้เลี้ยงแล้วถ้าสิปล่อยถิ้มก็เลียตน
แม่น
ไว้กันฮอด5,000เฮาก็บ่มีเงิน
มื้อนั้นค่ายา2,000 อบตจักบาท
เอออันนี้ก็ใครอยู่ลูกเลาลูกเขาอันนี้นะ
อืมลูกเขาจำ
แต่ว่าโอ๊ย
แม่นครับมากกะครับนี่
อัน
อันรถเพิ่นเป็นหยังก็ว่า
โอ๊ยพ่อเอ้ย
ตาว่าสิออมไว้
บ่อยากพากมันเป็นจั่งใดก็
ไป
จ
กุญแจอัยู่ไสไปส่องเบิ่งจักบาทเบิ่งดู
ก ไปซั่น กะเทินให้มาแล้วก็เบิ่งให้แหน่ถามผู้ใดมาก็ถามอยู่เนี่ยเออ
เบิ่งซื่อๆเด้ เบิ่งซื่อๆเด้ เพราะว่าบ่แม่นยี่ห้อบ่เคยใช้นะ
ก็ตั้งแต่มื้อซื้อมาพู้นล่ะพ่อก็มีแต่พ่อลีพาขี่ไปโอน
เออก็ขี่ก็ปกติอยู่
ก็เท่านั้นเพราะว่าอั่น หนูขับบ่เป็น เกียร์ออโต้ขับบ่เป็น ก็มีแต่ว่าให้ไปเอาไปอู่ให้รถเขาลากไป เราบ่รู้หม้องไปหม้องมาเนาะบัดนี้
แต่ละกุญแจอยู่ไสล่ะลองเบิ่งหน้าปาดหน้ากระเจียงเบิ่งดู โอ้ยเพิ่นใช้ระบบรีโมทเพิ่น ปึกปึกปึกบ่เด้
ฮ้องกากๆมีแต่ฮ้องกากๆแต่บ่ติดน่ะ ผู้ใดมาก็มาอั่นยากแต่นำรถให้มันหักบ่ได้จักคน ติดบ่พอ นั่น
มันระบบของมันมันบ่ตัดตัวใดตัวหนึ่งนี่ล่ะเดี๋ยว มันต้องเป็นอยู่ระบบของมัน
เออ บอกให้บอสหาคันใหม่ให้แล้วเดะนี่ใจร้ายแล้ว
เอาลวด
เฮ็ดเบิดแล้วเพิ่นเฮ็ดเบิดแล้ว
อีนุ้ย
จ๊ะ
คือว่าไปร้านให้เขาเบิ่ง
มันไปบ่ได้แล้วถ้าบ่หารถมาลาก เออมื้อนี้มีเสียงเหรอ ซุมื้อบ่มีเดะ เออ เสียงอยู่ใดบ่พอ บ่คือเก่ามิดแล้วบัดนี้
แล้วก็ไม่นุ่ย
ซุมื้อบ่มีเสียงแต๊ดอยู่นี่เดะมื้อนี้มีแล้วแต่ว่ามีเที่ยเดียวแล้วก็เซา ปกติมันสิบ่มีวือๆจั่งซี้เดะ เออ เขาเจ้าก็ว่ามีปิดประตูให้แน่น
ระบบมันนั่น
เหยียบขาด
คือขันมันห้องอีกแยกอีกแยกอยู่นี่มันสิบ่ติดจะต้องตัดระบบอีกแยกออกให้มันได้ มันวืออยู่ไสบ่นึง
ลูก ฮะ
เสียงวือวืออยู่ไสบ่นึง เสียงวืออยู่ใดบ่
อยู่ใด
ตัวนี้เป็นระบบเบนซินนำเนาะ
ใส่อันลูกชายว่าเบิ่งน้ำมันเบรกน้ำมันอิหยังมันมีบ่อยู่ไส
มันเด็กอยู่นี่ คาดน้ำมันคาดน้ำมัน
น้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์
นี่ปกติแหละ นี่น้ำมัน
อืม
power มันเป็นน้ำ ตัดน้ำฝน อันนี้เป็นน้ำหม้อน้ำ เกียร์เบอร์12อยู่ใส่นี่บ่
มันบ่มีจักโตดอกนี่มีแต่ห่างๆอิหยังนี่
ห่วย เส
นี่ ใส่แล้วก็ทิ่มไว้นี่ล่ะ
โอ้ย ยังไงมันสิขันได้
เพิ่นเฮ็ดหาเบิดแล้วถ้ากับพวกนี้ มันก็บ่ติด
บไฟเดี๋ยววะ
ไปคุยกับบอสแล้วว่าอันถ้าได้ออกงานออกการค่อยว่ากันแล้วว่า
ถ้าเป็นจะได้ออกง่ายบ่ล่ะแม่
ฮะ
ถ้าเป็นจะได้ออกง่ายบ่
<laughs> ก็มีแต่คิดเข้าข้างเจ้าของเอาแล้วว่าอีกบ่โดนอีกบ่โดนจัง
ผ่านถ้าเป็นจะได้ ไปบ่
วางมีนาก็ยังดีถ้าบ่ได้กุมภาก็ได้เนาะพอได้ต่อเฮาจักหน่อยแหน่
กลางเดือนกุมภาก็ยังไข่เด้
บ่กุมภาคงสิเบิดสิทธิ์เลยว่า อย่างน้อยๆมีนาก็ยังดี มันบ่แตดบ่ตืดบ่ตืดบ่แตดจักหน่อย
ผู้ใดเอามา ขาย
โอ้ย
กเลย
พอหยุดกำลัง
ถ้าอาการแบบนี้
เบิ่งใน
มันจะเกิดจากตัว รีเลย์สตาร์ทเรา มันไม่ทำงาน เราเปิดตัวนี้เลยนะครับ
นี่เปิด
กล่องฟิวขึ้นมา
พอหยุดเราเบิ่ง
กล่องฟิวขึ้นมา
ในเน็ต
ชุดนี้จะเป็นกล่องฟิวหน้ารถ แล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งฟิวที่อยู่ในเก๋ง แต่ว่าถ้าอาการนี้มันจะเกิดจาก ชุดรีเลย์สตาร์ท แล้วก็มาดูนะดูที่ตัวกล่อง รีเลย์สตาร์ท
พอหยุดเรากำลัง
สตาร์ท ST สตาร์ท
เบิ่งใน
สตาร์ทก็คือ ST
เน็ตอยู่ เขากำลังบอก
SLT คือไฟสูงไฟต่ำนะครับ อันนี้โคก็คือหัวเผา อันนี้เราดูที่ ST ฟิวจะไม่ค่อยมีปัญหานะถ้าอาการแบบนี้จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องฟิว แล้วดูที่ตัวนี้
เดี๋ยวจากนี้ค่อยสิไปเบิ่งปลาพี่น้อง
สตาร์ทST สตาร์ทดูตัวไหน
กำลังว่าสิออกไปพ่อยุทธแล้วมาพอดีเลยรบกวนพ่อยุทธให้มาเบิ่งรถให้
1 2 3 2 3 นะ เนี่ยคือตัวนี้
เผื่อเรามีความรู้
อาการตรงนี้เจอบ่อยครับหน้าฝน
อ่ะขอบคุณค่ะพ่อยุทธขอบคุณ
เดี๋ยวสิไปตามเมืองสร้างมาให้ครับสิไปหาสร้าง
ค่ะ ค่ะรบกวนค่ะรบกวน
พี่น้องหมู่อยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถามสร้างที่สร้างประจำซ่อมให้ผมนั่นเราว่า บ่คุ้น
อืม
บ่คุ้นยี่ห้อนี้
มันบ่แม่นรถไทยเขาว่ามันรถนอก
มันบ่แม่นรถไทยครับมันเป็นรถนอกเพราะยายแหลมก็ยังหน่อยบ่ขี่ธรรมดาเด้
<laughs> เล่นของ <laughs>
เรียนของนอก นะครับ
ผู้ใดก็ว่าโอ้ยอันผู้ใดมีแต่คนโง่เท่าล่ะซื้อรถรุ่นนี้
บ่ล่ะบ่โง่ล่ะ
พี่น้องเฮาบ่ได้โง่ดอกคือ
มันเป็นรถมันก็เฮา
เฮาบ่ฮู้จัก
คือว่าเฮามัก
เออ
เฮาคือว่าเฮามักเฮาก็จังได้เอาครับ
อืม
แล้วก็เอาน้ำเงินคือว่าล่ะเนาะเอาน้ำเงินน้ำแน่เงินเฮามีหน่อยเบี้ยหน่อยห้อยหน่อยมันก็จะใช้
อืม นั่นนี่ป้านาด มันเว้าหลายบ่ได้พี่น้องเว้าไปก็สิผิดใจกันก็คือมันแล้วแล้วก็คือแล้วไปคือเฮาเสียโง่ไปเนาะพ่อ
แม่นครับ แม่นครับ
เออ
ก็คือผมน่ะก็เสียไปหลายแล้วคือกันยัง
ถ้าเฮาเว้าไป อืม ถ้าเฮาเว้าไปหลายมันก็สิพาดพิงหลายคนมันก็สิอันเคิน
แม่นแม่นแม่น ก็ถือว่าเฮาตัดสินใจแล้วถือว่าผิดก็ขึ้นอยู่กับเฮาแล้ว
เออเฮาตัดสินใจแล้ว คนฮักคนเคยฮักเคยแพงกันถ้าเว้าไปแล้วมันสิผิดใจกันก็บ่เว้าดอกก็คือว่า
แม่นครับ แม่น บางเที่ยเสียเงินคือพ่อแหลมว่าล่ะ
เออ เออ
เสียเงินดีกว่าเสียหมู่ดีกว่าเสียพวกดีกว่า
แม่นในเมื่อเราตัดสินใจว่าเราเอาแล้วก็คือยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่เราก็สิบ่พาดพิงถึงไผเพราะว่า
ครับ อยู่ในคำเว้าที่ว่า บ่
เออเราว่า เว้าว่า
เฮาตัดสินใจเองแล้ว
เราตัดสินใจแล้ว
ครับ
อืม
เดี๋ยวสิไปตามสร้างมาเบิ่งให้
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะพ่อยุทธขอบคุณค่ะ
ว่า มันเป็นอีหยัง เนาะเบื้องต้นสตาร์ทเบิ่งแล้วคาดว่าในความคิดของผมมันมี2ประเด็นคือระบบแบตอาจจะบ่ดี
ค่ะ อืม
2คือระบบฟิวส์ตัวนี้มันสิเกี่ยวกับอยู่ประมาณ2อย่างนั่นแหละเพราะว่าเครื่องบ่น่าจะเป็นปัญหาดอก
อืม จ้ะ จ้ะจ้ะ
ตัวนี้เนาะเบื้องต้นอยู่ประมาณนี้
ค่ะ
เอาพิษนี่แล้วนี่
ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาพอหยุดลากแล่นแล้วพี่น้องอันนี้ออโต้คันบ่ติด
บ่ปิดดอกบ่ปิดดอก เอ้า
มันก็บ่ติงเลยเนาะ
บ่ต้องงับดอกพ่อเอาไว้จั่งซั้นล่ะหาช่างเพิ่นมาเบิ่ง
มาสร้าง
ถ้าเป็นเกียร์กระปุกแม่นุ้ยก็บ่ได้จอดทิ้งนิ่งไว้จั่งซี้ไปฮอดไสแล้ว
แม่นครับ
แต่นี่คือลองมื้อหนึ่งแล้วฟ้งดงโลดย้าน
มันบ่ได้ฟงยังยากดอกแม่นุ่ยก็คือคันแม่นุ่ยย้านก็บ่เอาติดบ่ต้องเอาตีนออกจากเบรกแหมเอายกไว้ซื่อๆ
บ่ปกติถ้าเกียร์กระปุกเราใส่เกียร์มันค่อยไปแม่นบ่
แม่นครับ
อันนี้พอมาใส่ตัวนี้
ใส่แล้วก็แล่นเลยแหละครับ
แล่นเลยใส่แล่นเลยบัดนี้เราบ่ทันตั้งหลักเราบ่ชินนั่นน่ะปื๊ดไปหาพู้นหม้องยายติ่งนั่งพู้นสั่นอยู่เบิดมื้อมื้อนั้น
แม่น บ่
บ่บายอีกจักเที่ยบัดนี้มีแต่อั่น
คือเกียร์ออโต้นี่เกียร์ออโต้เนี่ยมันจะเป็นระบบก็คือเหยียบเบรกมันจังสตาร์ทติดพอสตาร์ทติดปล่อยเบรกมันแล่นเลยเด้
ไปติดเครื่องไว้ เออ นั่นล่ะ
แต่ว่า ผมบ่มักหม้องนึงคือขึ้นมอขึ้นมอลงมอ
เออ เออ
ขึ้นบ่ว่าหยังว่าติคันเราถอดเบรกออกคันทางเรียบมันก็ยังแล่นเองอยู่เด้แต่ว่าคันขึ้นมอนี่
เออ
เขาถอดเบรกออกมันสิบ่แล่นเนี่ยมันสิอื้ออยู่หั่นล่ะแต่ว่าถ้าเขาเหยียบคันเร่งนี่คันเขาเหยียบคอยปัดบ่แล่น
อืม เออ
คันเหยียบแฮงบัดพุ่งเลยเห็นไหมนั่นล่ะแนวเป็นตะตกใจตัวนี้นะ
อืม นี่ล่ะตกใจหม้องนี้ล่ะเลยบ่กล้านี่
เดี๋ยวสิไปตามสร้างมาเบิ่งให้ครับ
จ้าจ้าจ้าขอบคุณพ่อยุทธค่ะขอบคุณ
ตามสร้างมาเบิ่งให้ จ้า มีโอกาสมายามคือทอดก็เลยแวะมาครับอันนี้กุญแจขึ้นให้เพิ่นซะก่อน
เอา ค่ะค่ะ สู้ๆไปพ่อ
สู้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 เฮาใกล้สิพ้นวิกฤตแล้วล่ะ
อีก จักมื้อหนึ่งคงเป็นมื้อของเฮาล่ะ
ใช่
ค่ะค่ะ
ขี่รถเด่นซื่อๆได้บ่มีหยังเลย
<laughs> สำหรับอันแม่หนุ่ยก็พอก็คือสิไปส่องเบิ่งเขาสูบปลาล่ะพี่น้องบัดนี้ จักสิเป็นจั่งใดติดตามกันแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ สำบายดีค่ะ